พีเชื่อในเรื่องของความขาวเลี้ยงสายยางพร้อมแล้วนะ5 4 3 2 1ครับผมวักงกิจกรรมในวันนี้เลยค่ะขาวแล้วขาวอีกขาวยิ่งกว่าขาวอีกแคลเวอร์ขาวปังขาวแบบโอมโอลิมสไว้วันนี้มาในปีกีฬาสีเป็นแบบว่ากิจกรรมแบบว่าก่อนแบบโอลิมปิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยโอโมปก็เลยจัดกิจกรรมเป็นโอโมโอลิมปิกครับผมก็ให้ผู้โชคดีมาเจอกับพีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมเล่นกีฬาสนุกๆกันครับวันนี สนุกสนานมากครับผมทุกคนก็แบบเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายมาก็งงนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดีค่ะบความขาววันนี้มันขาวขนาดไหนมันมันยิบยักมันก็ขเอบ้างบางเวลาอะไรอเอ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 อ้่อเออเออเออเาอเอ่เออเขาวแอ่ออเออเอยวอวแอ่เออเออออเ่อเนอน ของเราประทัใจยังไงบ้างคะกโอโมก็ดีใจครับก็จริงๆเป็นปีที่2แล้วที่อยู่กับทางโอโมมาครับผมผลิตภัณฑ์โอโมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พีเลือกใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างนี้แบบชุดนักเรียนต่างๆที่แบบเห็นว่าแบบอุ้ยขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทําให้เราได้เจอรักแท้ก็มาจากโอโมเพราะว่าเสื้อเราขาวไคคนก็จะเห็นเราเออเกี่ยวไหมเกี่ยวมาได้เกี่ยวได้นอกจากนี้มันมีมันมีแบบคอประทับใจอะไรอยู่ั้า ครับผมก็สําหรับโอโมพลสไว้นะครับก็ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเป็นตัวฮิตของทางโอโมเลยครับก็ทําให้ผ้าเนี่ยขาวกระจางใส่นะครับผมและที่สาคัญคือหอมยาวนานถึง4สัปดาห์เข้ากับหน้าฝนช่วงนี้ด้วเนาะใช่อเใช่ซักแล้วมันอับใช่ไหมครับปกติตัวเจอแบบว่าตัวโอโมไปเป็นสูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าไม่อับแน่นอนครับแล้วก็หอมยาวนาน4สัปดาห์แน่นอนครับาิา ได้ครับผมก็ฝากสาหรับเป็นโอโม่พลัสไว้นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทางโอโมอีกหลายอย่างเลยนะครับผมก็ฝากไปด้วยครับสำหรับโอโม่พลสไว้ครับอ่าอนี้ก็ยังมีงาน่อดเน,นื่องได้เยอะบ่อยมากครับ,รบช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะบอกว่าเข้าไปซ้อมคอนเสิรต์ตแบบเต็มตัวแล้วครับผมจริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีการแบบว่ากลับไปออกกำลังกายมาบ้างแล้วก็แบบมีการแบบเรียนนน่นนี่นั่นเพิ่มเติมมาบ้างครับผมแต่ในช่วงที่เป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยครับผมก็จะเป็นแบบ ทั้งเดือนเลยที่แบบว่าจะหายไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซ้อมคอนเสิร์ตอีกเดียวเราเตรียมความติพร้อมในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างเพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็หนักสำหรับก็เนี่ยแหละครับก็เลยพยายามกลับไปออกกำลังกายด้วยเพราะว่าจริงๆแบบช่วงนี้หน้าฝนด้วยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบพี่ๆหลายๆคนก็ป่วยกันผมพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับไปออกกำลังกายด้วยดีกว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากแล้วมันก็บบใหญ่มากด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราไปแบบเตรียมความพร้อมร่างกายให้มันพร้อมไไเเเยกกมมมมมมีีคววาาาาตตืื่่่นนนนนน้้้้ออะรขึดััแแบบบบ ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นลุกครั้งเลยแล้วก็เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดด้วยที่เราที่เคยทํามาครับผมเรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบมันใหม่มากๆแล้วก็เราก็อยากจะทําโชว์ทุกอย่างมาให้ดีที่สุดด้วยครับบิวกิ้นจะมาว่าพี่ก็ไม่ได้ไงพี่เดี๋ยวเป็นแอดมินตั้งหน้าตั้งตารอกับพาร์ทพิเศษของเรานครับก็มีหลายๆพาร์ทเลยแขกรับเชิญก็พิเศษมากๆด้วยคือพี่หวันจีพีจีครับอยู่แล้วคนนี้เขาเป็นเออดารา number one ไปแล้วเดินนีแล้วครับเปิดเผยเกสอะครับผมก็จะมีพีแล้วก็มีกินอันนี้คือเท่าที่เผยได้จี่เผยไม่ได้มีเยอะมากแต่เผยได้คือตอนนี้มีดิวกินหนึ่งแล้วก็พีพีหนึ่งเอาเอาเป็นว่าดิวเกสเนี่ยมันยากไหมมันมันเพราะสายที่เรายากก็ยากอยู่นะครับจริงๆเราดิวเกสไว้แบบเกือบเกือบสามสิบคนอันนี้เร <ER> ื่องจริงอันนี้เรื่องจริง มากี่คนไม่รู้แต่ว่าเราดิวแบจริงจริงแบบมาประมาณมากกว่าประมาณ30คนครับประมาณนะครับก็คือร้องคนละท่อน <laughs> ร้องคนละคำหนึ่งเพลงร้องหนึ่งคำส่งต่อกันเสร็จละจบกี่ชั่วโมงคะเนี่ยเขาใส่ั้งนี้ยแปดร้อยกว่าชั่วโมง <laughs> พูดไปเลยจริงแปดร้อยกว่าชั่วโมงคือชั่วโมงที่แบบเราจัดเตรียมงานไงโชว์จริงๆประมาณ45นาที ไปใช้ก็ประมาณ3ชั่วโมงครับ3ชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยที่สุดอ่ะอย่างล่าสุดก็พิ่งปล่อยซิงเกิลคู่มาด้วยในรอบแดืหลังใช่ไหครับก็ฟีดแบ็ค่อนข้างดีครับผมตอนนี้ก็ขึ้นเทรนใน Spotify ไปแล้วด้วยแล้วก็เอ่อเอ็มเนี่ยก็ประมาณเกือบจะครึ่งล้านละครึ่งล้านวิวถ้าพูดว่า500,000ดูน้อยแต่เขาบอกให้พูดครึ่งล้านครึ่งล้านละพี่ใกล้แล้วครับผมสวันแล้วครับแต่ว่าเอ็มบีก็คือมีความแบบ หลอกพี่เขากัดแคนหนูหรือป้าก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักนี่แหละครับผมจริงๆตัวเพลงมันก็จะสื่อว่าเหมือนต่อให้เราแบบจะแกล้งกันต่อให้เราจะแย่กันต่อให้เราจะทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยทะเลาะกันจริงบ้างไม่จริงบ้างส่วนใหญ่ก็จริงอะไรเงี้ยก็แบบแต่เรายังรักกันเหมือนเดิมมสถานการณ์จริงค่ะแต่เราชอบไม่รู้เลยพี่หนูไม่เคยหาเรื่องเขาไงอะไรต้องฝากถามเขาว่าแบบทําไมเขาชอบมาแบบ ชวนหพะลาะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยอมเขาจะแย่อยู่แล้วไงพี่นี่เขาก็บิดแขนูนจนหนูเขียวไปหมดแล้วเนี่ยมันมีโมเมนต์แบบหยอกกันแล้วแบบอุยเราแบบเหมือเที่ยวเหมือนใช่กาจริงจริงก็จริงๆก็หยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกันตลอดแล้วครับผมนะครับว่าเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาก็น่ารักแล้วม่อยากไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยแต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยน่ารักแต,แต่บางทีเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรที่อยากให้ยอมมากที่สุดอยากให้ยอมเหรอครับไม่มีอะไรอยากให้ อยากให้บิวกินเป็นกำลังใจให้กันละกันดีกว่าช่วงนี้เราสองคนต้องแบบว่าอย่างหนักหน่วงมีทั้งถ่ายภาพยนตร์ด้วยมีทั้งคอนเสิร์ตด้วยครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันละกันครับอย่างงานที่ต่างประเทศนะคะช่วงนี้ยังจะต้องมีไปก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวทางช่วงปลายปีก็จะมีงานต่างประเทศเข้ามีอีกครับเรารักงานเยอะขนาดนี้มันไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพเราคือจริงๆมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่มากพี่พี่เหนื่อยมาก แล้วพี่ก็พี่จะไม่ทำงานแล้วพี่หวั่นเส็บแล้วใ่ไหมล่ะยกเลิกงานงั้นเราเสร็จการสัมภาษณ์เลยเพราะว่าพี่ไม่ทำงานเลยดีอ่ะจะยืนก่อนก็มีครับพยายามดูแลตัวเองนี่แหละครับผมว่าจริงๆแบบพอเรารู้ว่าช่วงไหนเราต้องบินเยอะช่วงไหนเราต้องมีงานที่มันหนักขึ้นอะไรเงี้ยก็จะพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยครับส่วหลังๆก็เข้าออกโรงพยาบาลประจำเพราะรู้สึกว่าแบบเออเราไปเช็คอัพดีกว่าอะไรที่มันไม่ชัวร์อยากแบบกันไว้ก่อนดีกว่าแก้มีปัญหาแบบเกี่ยวกับการทำงานหลังจากนั อไม่หลับมันเหแบิอะไรเก็มีนะครับมีนอนไม่หลับบ้างอะไรเงี้ยบางทีเราต้องตื่นตื่นเช้ามากๆแบบงาน6กโมงเช้าอย่างเงี้ยเราเข้านอนเราเสร็จงานสี่ทุ่มกลับบ้านอาบน้ํานู่นนี่นั่นก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณแบบตีหนึ่งละออีกวันหนึ่งก็ตื่นตีห้าอะไรอะไรก็อาจจะมีบ้างแล้วยิ่งเราพะวงเี็ว่าวินอนแป๊บเดียวเราจะนอนหลับไหมไม่นอนสรุปสรุปก็คือตาค้างตื่นเลยก็มีครับแต่ว่าช่วงหลังก็พยายามปรับแบบว่าให้ให้ตัวเองพยายามนอนได้เยอะที่สุดครับแล้วก็อะไรที่แบบว่า เราเลื่อนเวลาได้ขยับเวลาได้ก็อยากจะขยับเวลาให้มันแบบว่าดีต่อสุขภาพเราด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเออเราทำงานมาสักพักหนึง่งแล้วเราเราู้สึกว่าแบบเ,เราได้เรียนรู้สิ่งนี้มาแล้วแล้วก็พยายามจะทําทุกๆงานให้ดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าร่างกายเราไปไม่พร้อมอย่างเงี้ยเราไปทางานเรารู้สึกว่าเออม,ม,ม,มันก็แบบเราก็เสียใจเหมือนกันเราก็อยากให้แบบเราทํางานออกมาให้มันดีที่สุดในทุกงานด้วยแต่ก็ยังรับได้ตัวว่างอยู่หลายย่างนะพี่ก็ยังมีแบบอะไรพีพีการละคร คอนไปเย็นออน,น,น้องอารินค่ะน้องอารินครับ่ว<า>ันนั้นเหตุการณ์วันนั้นไปช็อตฟิวอะไรน้องเขาก็เจอน้องอารินแล้วน้องอารินเขาวิ่งมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออก็เดี๋ยวลองเล่นกับอารินดูอารนก็งงพี่ก็งงครับน้องเขาแบบเหมือนหน้าเหมือนกันนะวันนั้นน่ะเขาก็คงตกใจว่าแบบเขาไม่ได้ทำแล้วพี่เขาเป็นอะไรอะไรเ <c oughs> งี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ออยากเล่นอะไรเงี้ยเราเอ็นดูครับผมเราเห็นอารีนารันมาแต่แบบโหแรกๆแบบเด็กๆเลย วันนี้มีโอกาสได้เจอ้องก็ดีใจมากราไปช็อตฟิลเด็กๆบ่อยเนี่ยถ้าเจอพี่ๆาราอะไรเงี้ยเด็กๆบ้างคนแก่บ้างเพื่อนๆบ้างอะไรก็เล่นๆด้วยอยากหยอกเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเวลาเจอกันเราก็เราก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแหละเหมือนว่าเหมือนที่เราเล่นเล่นกับแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยเคครับวอนูไลฟ์ไปองรกัน สำน <gehört> ักสักดิ์เวส